นี่ก็พอดี
โอ้ยหน่วยงาม สวัสดีครับ คุณพ่อครับสวัสดีโอ้ยอันนี้ผลผลิตครับพี่น้อง
สวัสดีครับ <laughs> มา
ผลผลิต
เรามาเบิ่งอันหน่วยมันบาทนี่
มา เบิ่งใหม่มัน คุณพ่ออุดมคือเก่าได้อครับพี่น้อง มีหลายอันพันอย่างมีส่วนส่วนแนวกับผมบ่ได้ไปหนีไปไส ล่ะครับวนแต่สวนคุณพ่อน่ะอันนี้สวนในบ้านเนาะพ่อเนาะ
นี่ต้นนี้สวนบ้านอยู่บ้าน
สวนในบ้านครับอยู่ในบ้าน อันนี้หมากฟักหมากแป้งอันนี้สวนเฉพาะสวนในบ้านครับพี่น้องอันนี้ยังบ่ทันหลายท่านในพ่อส่งบ่พ่อ
บ่ยังบ่ทันพอส่งมันบ่ทันได้ค่าน้ำมัน
โอ้
ให้มันได้ค่าน้ำมันจะ
โลเท่าใดพ่อเด้อ
เดี๋ยวนี้มันก็โล5-6 บาทนี่แหละ
โอ้5-6 บาทก็ถือว่าปกติ
ซ้ำนี้ก็อยู่ได้แล้วล่ะ
อยู่ได้แล้วคันอยากให้มันดีอีหลีมันเคยขึ้นฮอด10 บาทเทียบบ่พ่อราคาส่งนี่เด้
เอา บางปีใหม่ก็มาซื้อสวนก็พอนี่250ถุงหนึ่ง10 กิโล
แสดงโอ้250ก็โล25 บาทต่อกัน
ช่วงนั้นมันถูกแต่ว่าร้านค้าเขาขาย30
ปา ด
บาทเขาก็มาเอาน้ำสวนน้ำพร
ครับครับครับแม่นอยู่ดอก
ก็ พวกไอ้ เขาเฮ็ดงานกองบวชพวกหมู่นี่นะมาเอาสวน
ครับครับ มื้อนี้พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องพาไปเบิ่ง สวนผักพายคุณพ่อเด้อครับเด้อสวนผักพายที่เพิ่นปลูกแปลงใหม่นั่นแหละครับแปลงใหม่แต่ว่ามันผิดฤดูเนาะพ่อเนาะผิดฤดูแต่ว่าก็มีผลพอได้ก็คือว่าเฮาสิได้ในเนาะพ่อเนาะ
ในมัน
ได้ในมัน
เพราะว่าแสงสว่างมันบ่พอ
ครับแสงสว่างกับเป็นคือช่วงฤดูที่มันสิเป็นในบ่พอผู้ใดปลูกยามนี้ก็คือเป็นในบ่ครับ
มันช่วงนี้มันออกอยากออกในขาไฟมันบ่พอ
ครับผมพาพี่น้องตามไปเบิ่งครับ
มันคนนี้มันก็30,000
อันนี้ก็คือแปลงเก่ามันบ่พอนี่พอที่ขายไปแล้วพอสรุปยอดกันน่ะอันแปลงนี่ครับบ่ว่าถึงงานบ่พอนี่
โอ้แปลง บ่แล้วมันสิถึงหน่อยๆนี่
โอ้อันขายเป็นผักได้หลายปานใดก็ครับพ่อ
ขายเป็นผักมันได้20,000บาทนี้
อันในเด้บัดนี้
ในมันได้12 กิโลพอขายไป10 กิโลเอาไว้จะเฮ็ด
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ 3,000
โลละ 3,000 10 กิโลก็30,000รวมเบ็ดเสร็จยอดก็คือได้50,000ครับพี่น้อง
นี่ให้หน่อยๆนี่ว่าน่าเชื่อ
ให้น้อยๆเด้อครับว่าถึงงานนี่ครับนี่ครับผักไผ่อันนี้ อันนี้มันฝอย
ตัวนี้เตรียมท่าที่ปลูกไม้แล้วนี่
เตรียมท่าสิปลูกไม้สิทำไม้แล้วบัดนี้ครับ
เอาหญ้าเอาหยังมันออกบานกันปล่อยน้ำใส่ไถปลูกไม้
ครับพูดแล้วครับ
ประมาณในปลายเดือนกุมภานี่ก็ลงไม้อีก
ครับ
เพราะว่าช่วง
พาพี่น้องไปเบิ่งแปลงที่ปลูกไว้นะครับว่ามันเป็นจังไดครับ
งานนี่
ครับพี่น้องเขามาฮอดแล้วครับ อันนี้เนื้อที่หลายปานใดก็คุณพ่อ
ตัวนี้มันงานเต็มงานพอดีเลย
เต็มงานพอดีบ่ครับ โอ้
งานกลัว
อันนี้มันจักเดือนแล้วก็เฮ้อผมก็ลืมแล้ว
มันสิเข้า3
สิบัด
เดือนกว่าแล้วบ่เหรอ
นี่ครับพี่น้องงามบ่พี่น้อง โอ้ยพูดแล้วครับ อันนี้ผักพาย
มันออกดอกออกหมากหลายคันสิเอาผักไปขาย้ก็เสียดายนะ
โอ นี่ครับ โอ้แต่ว่ามันออกดอกหลายดีครับพี่น้องเบิ่งผมก่อนครับ
มันออกหลายที่ถ้าเฮาสิเอาไปขายบาดนี้
ออกดอกก็คือในเลยครับนี่
มันก็ต้นนึงกันสองหน่วยสามหน่วยเพิ่นสองก้านสามก้าน
ครับ กิโลอย่าลืมเลยครับกิโลละ 3,000 เลยครับ
คันเอามาเฮ็ดเป็นผักมันก็
คันเฮาเฮ็ดเป็นผักคือเฮาลกได้เด้
นี่ ดอกเลยนี่
เฮาลกเลยไปเด้ครับพี่น้องนี่
มันก็เหลือหน่อยๆนี่ว่า
ครับ ครับ
มันก็ว่าก็ต้องดีออกกันซ้ำนี่ก็เอาไปขายได้
ถ้าลกเฮาบ่ได้ตัดขายคือแนวอื่นนะพ่อเนาะบ่ได้เลือกเอาแต่ใบเด้
บ่ ดอกก็บัดนี้
ต้องลกเอาเลยเด้ครับพี่น้องเทิงหากเทิงโคนเลยครับลกเลยครับแบบนี้ครับแบบคุณพ่อเราลก
ดอกแล้วก็ ถ้าจังซี่ เฮาก็เสียดายตัวนี้เนาะ
ครับผม
บ้านเฮาก็เอาออกเบิดได้จังซี่
ครับออกหมด
อันซุ่มกินบ่นี่เอาออกเบิด
ครับ
ก็เหลืออยู่หน่อยๆนี่
เหลืออยู่หน่อยๆนะเนาะ
<laughs>
บัดนี้เฮาก็สิได้แต่อันนึงซ้ำนี่แม่นบ่คะนะครับนี่
แทนที่เฮาสิเอาบักนี้ไปขายสักไข่
โอ้
เอาในนี่ไป
แม่นอยู่ ต่อไปซุมนี้ก็เป็น นั่นหมดบัดนี้เป็นดอกหมดครับ
นี่เนี่ยตัวหมองมันเสียดายแฮง
โอ้แต่ว่าอันนี้ได้เฮาขายเป็นผักได้หลายปานใดแล้วพ่อ
ตัวนี้ถ้าเป็นขายเป็นผักถ้ามันเข้าเป้ามันบ่ค่อยหนาว่าง่ายๆซะ
บ่ค่อยหนาเนาะ
ก็ คำนวณเบิ่งมันก็คำนวณบ่ถูกนะ
ก็เมื่อแต่ว่าช่วงฤดูนี้กันเฮาปลูกนี่อันนี้คือเดือนอันนี้คือวันที่ใส่กับวันที่24โอ้20กว่าแล้วครับ20กว่าเดือนมกรานะครับเนาะสิสิ้นใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ มันช่วงหน้านี่ก็คือช่วงคันเฮาปลูกอันมันสิออกเป็นดอกเป็นยอดหมดมันบ่พอ
โอ้คันเฮาสิมาเฮ็ดดงมาไอ้กะว่าสิขายผักช่วงปีใหม่นี่ เฮาต้องเอาไอ้แสงสว่างใส่หลายๆนั่นน่ะ
โอ้หลอดไฟนะครับแสงต้องใส่แสงสว่าง
เห็นบ่นะ หลอดไฟใส่ บาดนี้
เปิดให้แจ้งแสงสว่างเลยสิ
บ่ได้เสียบไปให้เบิ่งเนาะ
ครับ
นี่มันต้องใส่กลางใส่กลางสินะ
ครับพูดแล้วครับ อันนี้ไฟบ่พอว่าไง
ไฟมันบ่พอใส่แค่10หลอดบ่ถึงมันต้องเป็น20หลอด
ครับ ครับ
นั่นมันไฟกระจายไปเขาเปิดใส่สวนเขานั่นนะ
ครับครับครับ โอ้ยบอกแล้วก็ย่างไปเบิ่งอีกเดี๋ยวพอขึ้นหนาแต่ข้างใน
เหนียวในอยู่ตรงนี้ บางทีแห้งมาแห้งหายได้หน่อยหนักเลย
ครับ ก้มย่างเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับ
พวกที่ปลูกตอนแรกนี่ก็บ่กล้าปานใดดอกเพราะว่ามันบ่เคยได้มันก็บ่กล้าลงทุน
ครับ อันนี้ก็พอ
มันลงทุนตอนแรกมันลงทุนสูงนะ
ลงทุนสูงอันนี้ลงทุนหลายปานใดพอนี่
ตัวนี้มันรวมแล้วค่าในมันนี่ก็ พอซื้อมาขวดละ 2,000ในมันก็3
ครับ
กิโลนะบอก
3 กิโลก็คือ 6,000
ค่าในมัน 6,000ค่าผ้านี่ก็
6,000ครับ
ผ้านี่4ไม้ไม้ละ1,300
แต่ว่าค่าผ่าเฮาบ่ไล่ดอก
เพราะว่ามัน <laughs> มันบ่ได้ขาดทุน
มันได้ใช้หลายปี ว่าแต่เฮาเอาไว้แล้วเฮาก็คันเฮาบ่ได้ใช้เฮาก็เก็บเมี้ยนไว้จักหน่อย
เก็บเงิน
ครับ
ได้หลายปีเป็น 5-6 ปีคนถ้าเฮาดูแลดีๆ
ครับหลาย พูดแล้วครับ
หมดขาดมันก็สิขาดไปอยู่วางดัก
พูดแล้วครับ โอ้ยหนางามงามครับพี่น้อง มาเก็บเอาไปกินกับ <laughs> ปนกับแก้วได้พี่น้องกับซุปหน่อไม้มากับลาบกับ
นั่น
ลาบอันนี้เป็นดอกเบิ่งพี่น้องเปล่าโอ้ย
มันเป็นแต่เสียดายแต่จังว่าบ่กล้าบ่อยากเก็บไปขายนะ
ก็เลย คือช่วงนี้เขาต้องหยุดการขายผักด้วยนะพ่อเนาะ
เออช่วงนี้มัน
รอเก็บเอาในร่างเดียว
เอาไปขายมันก็ผักมันก็บ่งามนะเพราะว่ามันเป็น
บ่งามบ่งามแล้วก็ราคาก็แต่ว่าราคาก็ดีอยู่ครับ
ราคามันก็ ถุงหนึ่งก็ขายกัน280 ก็ตกบาทกิโลจักบาท5
พวดล่ะ
กิโลทน ถุง
5 กิโลบ่
เออ5 กิโล200
280
เออ
5โอ้ยมันก็ถึก50กว่าบาทพุ่นล่ะครับ
มันก็ราคามันก็
ครับ
ได้พอได้อยู่แต่ว่าเฮาอั่นเฮ็ดบ่ได้มัน
กิโลหนึ่ง ครับ
ส่วนใหญ่ช่วง
ราคาส่งเด้ครับ50กว่าบาทผักพานี่ครับ
เออขายขึ้นรถเลย
แล้วบัดนี้เฮาไปซื้อตามท้องตลาดคิดเบิ่งเอาโลดครับ ว่ามันสิแพงส่ำใดครับได้คำเดียวเท่านี้ครับ20 บาท10 บาทบ่มีเด้ครับพี่น้อง ครับ10 บาทบ่มีเด้
ช่วงนี้มีแต่
นะครับ
คนเอาไว้ถ้าเอาแนวมันน่ะเอาไว้ถ้าทำพันธุ์ ถ้าขายเฮาก็สิบ่มีพันธุ์มันบาด
โอ้ยเป็นตาสะอ่อนดอกนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับ
ก็ เทิงผักมันก็บ่งามนี่เฮาก็มาเบิ่งที่นั่นมันก็บ่งาม
ผักก็บ่งามเฮาก็เลยต้องเอาแต่ดอก
นั่น
แต่ว่าพูดถึงดอกนี่โอเคบ่พ่อ
เออ โอเคอยู่นี่ไง บาดนี้ก็เอาปุ๋ยหมักมันเด้งนี่
บัดนี้สิเอาปุ๋ยหมากมาเลี้ยง
เออเอาปุ๋ย15 3 ตัวนี่ใส่
โอ้ปุ๋ย 15 15 15 15นี่บ่พ่อ
เออมันเป็นปุ๋ยขี้
โอ้ปุ๋ยหมากโดยเฉพาะนะครับ
ให้หมากกันนะ เฮาก็เซาใส่ยูเรียบ่
ปุ๋ยสูตร 15บ่ว่าสิใส่ข้าวใส่หยังก็สร้างก็ต้องเป็นปุ๋ยเร่งหมากเร่งผลเนาะพ่อเนาะ
ถ้ายูเรียมัน
มันเร่งใบ
เออเลี้ยงใบเฮาขายใบเฮาก็ใส่ยูเรียครับพวกชีวภาพพวกนี้นะ
ครับ โอ้ย แต่ว่าก็กินได้เด้อครับพี่น้องมาเอาเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศก็บินมาเอาโลดสิให้จักกำอยู่ดอก <laughs>
ปกติถ้าเฮ็ดให้มันบ่เป็นหมากมันต้องวันที่1มีนาลงเลยบ่ทันตั้งแต่เอาหลอดไฟเอาหยังใส่
วันที่1 มีนาลงเลย
เออก็
มันเป็นช่วงของมัน
เออมันเป็นช่วงของมัน
ช่วงเป็นใบโดยเฉพาะเลยนะ
มันเปลี่ยนยามล่ะ
เปลี่ยนยามแล้วมันก็อยู่กับอากาศโซนอากาศคือกันเนาะพ่อเนาะ
ปกติพอสิปลูกสิลงเมื่อ28 กุมภาพันธ์ มันลงเมื่อ28 กุมภาพันธ์
สิ้นเดือนพอดี
13 เมษาก็ได้ขาย
โอ
เฮ็ด้
บ่โดนตัวซั่นน่ะ
บ่เฮาเด้งเอาแล้วช่วงนั้นเพราะว่ามันหลุด
ครับ ครับ
เฮาก็เอาขี้งัวขี้ ควายใส่เด้งใส่ได้
ครับ
หลายบ่ย้านนะ
มันสิบ่ไออีกบ่ล่ะคือว่างวดก่อนนั่น
บ่ ถ้าเกิดเดี๋ยวเมื่อวานท่านนี่ไอแล้ว
มันสิบ่เครียดอีกบ่
ผิดใจแฮง
<laughs> ผิดคู่ผิดไออีกยากไงเด้บัดนี้เครียดอีกเด้บ่เป็นอีกเด้บัดนี้ครับ
เออ กันเนาะ กันเนาะสมกับดินเนี่ยเฮาจังอันนี้บ่เป็นหยังถ้ามันเกิดเดี๋ยวเฮามาหว่านโพนี่เปื่อยโอกาสเปื่อยมีหลาย
ครับ โอ้ แต่ว่าเฮาลองพื้นซะก่อนแม่นบ่เฮ็ดจังได
เออเอาร่องพื้นเนี่ย
ลองพื้นซะก่อนเนาะครับพี่น้อง
เออมีปุ๋ยก็ใส่ไปเนี่ยแต่ว่าอย่าไป จะใส่เกิน
ครับ
บังคับมันบ่มักบังคับนะอัน
ครับ
เพิ่นซ่านี่ มักธรรมศาสตร์ไปแน่ๆใส่ชูรสไปหน่อยๆจังซี่นะ
ครับ เราหน่อยๆละโซดาหน่อยๆนั่นบอกว่า
เออถ้าบังคับ
บ่มักหลายว่าถอบ่มักโพดมักผู้
เออ
บ่แม่นข้อปานนั้นครับ
ถ้าบังคับหลายมันผิดใจลอยนี้คือลูกเขานี่นะ โอ
ผิด้ใจบ่ได้นี่ครับพี่น้อง
ย
โอ้ยงามเลยครับอันนี้ประมาณงานหนึ่งพอดีเนาะพ่อเนาะ
คิดว่าจังซั่นนะหันบ่ได้วัดน้องมึง
พอลองประเมินเบิ่งกันน่ะพอเฮาเห็นดอกมันแล้วจังซี่เฮาสิได้จักกิโล
โอ้นั่ง
คิดว่าเด้ครับคิดว่าเอาต่ำๆซะก่อน
ดอกอันนี้ ตัวนี้
สิได้พอ20ขวดบ่
ห่วยพ่อว่าได้หลายกว่านั้นเด้หลายกว่า
ครับถ้า20ขวดก็ส่งไปทางเหนือคือถ้าเก่าก็ส่งไปทางอื่นก็ โลละ 3,000 กิโลพี่น้องขวดละกิโลนี่สิประมาณ 60,000 เด้ครับอย่างต่ำมันบ่พอนี่คิดว่าสิได้เพราะว่าเห็นดอกแล้วครับคือว่าเห็นดอกแล้วก็คือได้แท้แน่นอนบ่ครับ
ได้แท้แน่นอน
เห็นดอกมาแล้วบ่เป็นแนวอื่นเป็นแนวอื่นไปเป็นไปบ่ได้ครับ
ว่า มีแต่เสียให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหน่วยมัน
มีแต่สิให้มันได้เพิ่มผลผลิตอีกก็คือเอาปุ๋ย10สูตร15มาใส่
เขาก็ดูแลมันดีๆบัดนี้
ครับน้ำยาขาดมันบ่พอ
ถ้ามัน บ่งสิมากินนี่ก็เอายามาฉีดให้มันบัดเพราะว่า
โอ้ขันบ่งเนาะแต่ว่าขันฉีดยานี่คือว่าเฮาบ่ขายผักอยู่แล้วฉีดได้ เฮาสิเอาในแล้วครับบัดนี้
ยาอัดไปโดดเพราะว่าเขาบ่ฉีดมันแล้ว
อย่าอัดไปเลยเพราะว่ามันปลอดบาจังได๋ก็สร้างเฮาบ่ขายครับบ่ขายแล้วผักนี่
เขาเศร้าขายเนี่ยเขาเอาแต่
สิขายเป็นเม็ดครับบัดนี้สิขายในสิขายอัน
ข้างในอย่างเดียว
ขายพันธุ์ครับพี่น้อง จังได๋ก็แล้วแต่ครับโอ้ยงามคักเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คุณพ่ออุดมอีหลีอีหลอครับอุดมสมบูรณ์อีหลีครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด พูดเลยครับ ผมก็บ่หนีไปไสผมละมักชีวิตแบบนี้วิถีชีวิตแบบนี้เนาะ
ฟังที่ออกทั้งปีหรือออกทั้งเก่าอ่ะ
ออกทางกว้างไปหารถเฮาพ่อบัดนี้
ว่า
ออกมานี่ก็แม่นทางลาดยางเด้ครับพี่น้องถนนใหญ่
มัน ขอสังเกตมันสิเบิ่งได้อยู่ เขามุ่งผ่ากับบ่มุ่ง
คันเฮามุ่งผ้านี่เป็นจังไดพ่องามแม่นบ่
เขาก็เบิ่งนั่นตัวบ่มุ่งนั่น
อ้วนนั่นบ่มุ่งครับพี่น้องโอ้มาต่างกันแท้
นั่น
ปานฟ้ากับเหวบัดนี้
มองสังเกต
โอ้อันนี้บ่มุ่งเลยครับเด้อเพิ่นบ่มุ่ง
เอายางอ้อมมา
โอ้ยบ่เอาบ่เบิ่งเลยล่ะมัน บ่งาม ครับ
เอาเวียน
แต่ว่าอันมุ่งเบิ่งที่ล่ะครับพุ่นล่ะอันมุ่งผ้าครับมันแตกต่างกันหลายครับ แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ
นี่ว่างนี่พามันบ่ฮอด
โอ้ ฟังนี่ผ้าบ่ฮอดก็เลยปล่อยเลยขี้คร้านซื้อมาใส่อีกว่าเถาะ
ปล่อยเลยบ้านนี้ มันได้หลายดอกสร้างหัวมันเถาะไว้บ้านนั่น
นั่นครับ เนี่ยครับ
มุ่งกับบ่มุ่งสิต่าง
อันบ่ได้มุ่งผ้าครับโอ้ย
หมากมันก็จนแก่แล้ว
บ่เบิ่งพอบ่เบิ่งดอกบ่งาม
<laughs> สาเหตุมันได้มุ่งมันเกิดย้อนจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ถ้าบ่มุ่งมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านพอดีนะครับพี่น้องนี่ครับ ตรงสวนเลยครับนี่ครับเบิ่งเอาครับ
ที่บ้านเพิ่น
อันนี้คือบ้านครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ครับคุณพ่อครับ ครับอันนี้สิลงอีกบ่พ่อนี่พ่อ
เออต้นนี้สิลงประมาณปลายเดือนกุมภา
บ่นี่ครับ แต่ว่าปีเบิ่งหนึ่งเว้นบ่พ่อ
ว่าหันเว้น
เพราะว่ามันบ่ได้ผลคันเฮาติดต่อกันหลายเนาะเพราะมันบ่คือปลูกแนวอื่น
มันบ่ได้ เออ แต่
ครับ
ไปสิลองมึงอีกมันสิได้หรือบ่ได้นะทดสอบอีกสัก
ครับ ลองเบิ่ง ก็เป็นการศึกษาไปในตัวพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ไอ้เนี่ยมันในเจ้าของมัน
ของในของเจ้าของเองบ่ได้ซื้อเพิ่น
เออลุกก็สิบ่ลุกได้นะ
คั นผู้อื่นลงทุนก็สิยากอยู่ล่ะเพราะว่าลงทุนหลายเด้อครับขั้นแรกขั้นตอนแรกก็คือเป็น
แต่ว่าให้นี่
หลักหมื่น
มันงามนี่แหละคันเฮ็ดได้คันมันเกิด ปกติพอขายในมันไอ้ขายใบมันนี่40,000พุ่นนี่
เนี่ย
นี่ให้
เฉพาะใบเนี่ย ครับบัดนี้เฮาสิจบคลิปแค่นี้เนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณมากๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่ตามรับชมขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ